ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พอดีที่ผ่านมานะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำต่อไม้เทียมนะครับ แล้วก็มีผู้ชมบางท่านนะครับเปิ้นสนใจการแกะลายหรือว่าทำลายเปลือกไม้นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีทำนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ ครับก็เริ่มแรกนะครับก็จะเอาปูนชั้นแรกนะครับ เหลวๆหน่อยนะครับใส่ที่โครงสร้างของเรานะครับปาดขึ้นบางๆบ่ต้องหนานะครับ ก็ปาดขึ้นไปก่อนนะครับรอบแรกนะครับ ครับพอเราได้ปูนรอบแรกแล้วเราจะรอให้เซตตัวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำปูนรอบสองเนี่ยมันจะย้วยมันจะตกหล่นนะครับ ครับปูนรอบสองนั้นเราจะให้มัน เหนียวๆหน่อยนะครับแต่รอบแรกจะเละหน่อยนะครับแต่ว่ารอบสองนี่จะให้เหนียวๆนะครับ ครับแล้วก็ปาดปูนรอบสองเข้าไปนะครับ อัตราส่วนในการผสมปูนของผมก็1 ต่อ 1นะครับปูน1ส่วนแล้วก็ทราย1ส่วนนะครับจะเป็นทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้นะครับ การปาดปูนรอบสองนี่เราจะปาด บ่ต้องให้เรียบตะใดนะครับ แล้วเราจะเว้นช่องว่างตัวนะครับเพื่อทำเป็นรอยแตกของ แก่นไม้นะครับแล้วก็เวลาเรามาแกะลายเนี่ย มันจะมี texture มีรายละเอียดเข้ามาเสริมความเสมือนจริงเข้ามานะครับถ้าเราปาดเรียบไปมันจะบ่ค่อยมี ลวดลายลูกเล่นอย่างนี้ครับ เราจะปาดบ่ต้องปาด ครบทุกส่วนนะครับเราจะเว้นช่องไว้ตัวนะครับ เพื่อทำเป็นรอยแตกรอยแยกนี่นะครับ ปูนรอบสองนี่ก็ความหนาเพิ่มความหนาเข้าไปนะครับประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ถ้าหนาเกินไปก็จะทำให้ต่อไม้หนักนะครับ เพราะว่าต่อไม้เราจะมีโครงสร้างลวดอยู่แล้วนะครับข้างในนะครับ ครับก็ปาดไหลเข้าไป ไหลขึ้นไปนะครับ ครับก็จะเว้นรอยแตกรอยแยกนี่นะครับ ขั้นตอนแรกนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราปาด เรามีลวดลายเบื้องต้นแล้วนะครับมันจะทำให้เรา ทำลวดลายได้เสมือนจริงแล้วก็ง่ายนะครับ ครับก็จะได้ออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับปาดบ่ต้องปาดปูนเรียบนะครับ อันนี้คือการทำเบื้องต้นนะครับแล้วก็เราได้เจอี้ก่อนแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ พักไว้มันสักนาที2นาทีนะครับ หลังจากที่เราพักไว้เจ๊ครับเราก็จะเตรียมทำตานะครับตาไม้ นะครับ แต่ว่าก่อนทำตาไม้นะ ผมจะยอดปุ่นตั้งบนกันนะครับยอดปุ่นตั้งบนนี้คือจะทำเป็นขอบกระถางนะครับ ก็ยอดปุ่นโดยรอบนะครับ แล้วลองให้มันเซตตัวก่อนแล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ระหว่างที่เรารอปุ่นเซตตัวนะครับ ผมก็จะมาทำตาไม้นะครับตาไม้ที่ผมจะทำนี่เป็นตาไม้น้อยๆนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเนาะครับ แต่ว่าการทำตาไม้ใหญ่ๆผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับ ตาไม้น้อยๆนี่ก็จะทำ เยื้องๆกันนะครับไล่ๆลุ่มสลับบนนะครับรอบๆ ต่อไม้ของเรานะครับ ครับ พอหลังจากได้ตาไม้แล้วก็ปูนตางบนมันเซ็ตตัวผมก็จะมาทำปัดขอบตางบนนะครับขอบกระถางตางบน ครับ ก็เอาเกียงกดเรียบๆนะครับ บางขั้นตอนเราต้องสลับกันนะครับรอให้ปูนเซ็ตตัว ทำตัวไหนได้ก่อนได้หลังนะครับ หลังจากที่ตั้งข้างมันเซ็ตตัวแล้วนะครับผมก็จะใช้ ไม้กวาดทางเปล่าๆนะครับหรือว่าทางเปล่าๆนะครับที่มัดรวมกันนะครับแล้วก็กรีดทำเป็น ลายล่องเปลือกไม้ตื้นๆนะครับตัวนี้จะเป็นรายละเอียดที่ จะต้องเก็บหมดเลยนะครับ เป็นล่องเปลือกไม้ตื้นๆเนี่ยครับโดยรอบหมดเลยยกเว้นรอยแตก ตังแก่นตังในนะครับ อย่างถ้าเป็นตาก็จะใช้เกียงครับกรีดนะครับทำเป็นล่อง เป็นรอยแยกรอยแตกนี่นะครับให้มันเสมือนจริงเสริมเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่ลูกเล่นเขานะครับดูเป็นแนวทางแล้วก็ลองไปประยุกต์ใจนะครับ ครับ ก็ใช้ทางเปล่ากวาดไล่และเก็บรายละเอียดไปให้ครบหมดเลยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็รอให้ปูนเซ็ตตัวก่อนนะครับ ประมาณสัก5นาที นะครับก็จะมาเก็บร่องลึกนะครับโดยใช้เกียงหรือใช้มีดก็ได้นะครับ กรีดเป็นร่องลึก เพื่อให้ มันมีมิติลึกเข้าไปนะครับ จะมีร่องตื้นแล้วก็ร่องลึกนะครับ ก็ผมสะดวกใช้มีดนะครับ ก็จะใช้มีดกรีดเข้าไปนะครับ ถ้าเจอต๋าไม้ก็อาจจะโค้งหลบ นิดนึงนะครับ นิดหน่อย หื้อมันเสมือนจริงนะครับ แล้วก็เน้นหนักเน้นเบานะครับ ร่องความกว้าง หรือว่าร่องน้อยนะครับ หื้อมันพลิ้วหน่อยนะครับ แล้วก็ ระยะห่างก็ หื้อเป๋นธรรมชาตินะครับ หลังจากนั้นก็จะใจ๊เกียงนะครับ รอพอเอากรีดร่องเสร็จแล้วก็จะใจ๊ รอมันเซ็ตตั๋วมาสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะครับ จะใจ๊เกียง มากระเทาะนะครับ กระเทาะไอ้ตั๋วปูน เศษปูนในร่องออกนะครับ หื้อ มันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดแหมกำนึ่ง โดยก๋านใจ๊ ทางบ่าป๊าวนะครับ มา กวาดเศษปูนนะครับ ต๋ามร่องนะครับ แต่เฮาบ่ต้องมากวาดหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลบ รายละเอียดหรือว่า ไอ้พวกเศษปูนตี้เฮาต้องก๋านจะหื้อมัน อยู่ตังข้างเสมือนไม้จริงเป๋นเปลือกไม้อะครับ ออกไปหมดมันจะบ่งามนะครับ มันจะเรียบไปอะครับ ก็เน้นเฉพาะร่องนะครับ ครับ ก็ได้ ลายเปลือกไม้ ในสไตล์รูปแบบของผมนะครับ ตี้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ จะใดก็ลองดูแล้วประยุกต์ใจ๊นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป๋นประโยชน์กับท่านผู้ชมตี้สนใจ๋นะครับ จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมในก๋านทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกั๋นในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนักๆ ครับ